เอามือลงทั้งหมด7แถว
ครับในภาคบ่ายของวันนี้นะครับเป็นวันแรกของค่ายลูกเสือนะครับวันนี้ในภาคบ่ายเราเริ่มต้นด้วยกิจกรรมนะครับฝึกความมีวินัยนะครับซึ่งเป็นคอนเซปต์ของค่ายอย่างนี้นะครับก็คือวินัยวิชาและก็ฮาเฮนะครับซึ่งในภาคบ่ายวันนี้ครับก็จะแบ่งเป็นฐานการเรียนรู้นะครับ ทั้งหมดอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ฐานนะครับเพื่อจะให้นัก ลูกเสือเรานะครับได้วนเวียนนะครับเรียนรู้เรื่องความมีวินัยนะครับบนพื้นฐานของการทำงานเป็นระบบหมู่นะครับอันนี้เป็นกองของลูกเสือชั้นป .6 นะครับด้านหลังนะครับไปดูต่อกับกองลูกเสือ ฝั่งโน้นนะครับฝั่งเนตรนารีนะครับฝั่งนี้เป็นเนตรนารีนะครับเนตรนารีมีกิจกรรมอะไรบ้างที่น่าสนใจของเนตรนารีนะครับฝึกความวินัยเช่นเดียวกันนะครับฝั่งอยู่ด้านหลังนะครับ ก็มีคุณครูฝึกนะครับที่ทุกท่านนะครับได้รับการันตีว่าผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆของลูกเสือมาเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็มีความสามารถในการฝึกเด็กนักเรียนนะครับในช่วงของการเข้าค่ายทั้ง3วันนี้นะครับเดี๋ยวส่งต่อครูอิงฟ้านะครับของเนตรนารีนะครับว่าด้านหลังนี้นารีเขาทำอะไรกันนะครับเชิญครับ
บอกจะแถวก็เอ๊ไม่ต้องตกนะเอ๊แล้วก็ยืดอย่างเดียวพอบอกมือลงเราก็เอาลงมานิ่งๆ
ขอบคุณค่ะครูชัยคะและตรงนี้นะคะ เนตรนารีนะคะซึ่งเราจะแบ่งเนตรนารีเนี่ยเป็น2กองนะคะสำหรับกองแรกตรงนี้นะคะก็เป็นการฝึกระเบียบแถวนะคะที่เห็นชัดๆเลยเมื่อกี้นะคะการยกมือจังหวะ1 2นะคะครูเองก็ได้ความรู้ไปกับลูกๆเนตรนารีด้วยนะคะตรงนี้
ดูท่าพื้นฐานเลยที่ทุกคนต้องฝึกก็คือท่าตรงท่าตรงเป็นท่าพื้นฐานของทุก
การฝึกของเรานะคะเข้มข้นนะคะ ด้วยโดยครูฝึกของค่ายอภัยบริรักษ์จังหวัดพัทลุงนะคะ
ครูสอนอยู่หันมาดูครูอย่างเดียวอันดับแรกนะครับท่าตรงทุกคนดูอันดับแรกส้นเท้าชิด ส้นเท้าชิดปลายเท้าแยกห่างประมาณ1 คืบ เนี่ยก็คือประมาณ1 คืบปลายเท้าห่างประมาณ1 คืบส้นเท้าชิด อย่าพูดลาวเลย
เป็นไงคะนี่แหละบรรยากาศนะคะการฝึกของเนตรนารีกองแรกนะคะแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูเนตรนารีอีกหนึ่งกองค่ะตามมาเลยค่ะ
บีบเข้าบาอยู่แล้วบีบเข่าเก่งตะโพกยืดอกยกไหล่สายตามองตรงข้างหน้า ระดับสายตา ออกไปมือ เอามาติดปุ๊บ เอามาวางข้างขาให้นิ้วชี้นิ้วกลาง นิ้วกลางเตะที่ตะเข็บกางเกง เดี๋ยวยกข้อศอก
มาเลยค่ะตามมาเลยค่ะ
ข้อศอกไปด้านหน้า อะไรเนี่ย
อาหารเมื่อตอนเที่ยงนะคะ เรารับประทานอาหารไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารก็ถือว่าสุดยอดนะคะ มื้อแรกของเด็กๆวันนี้นะคะ เห็นเลยว่ามีไข่ดาวเพิ่มโปรตีนกับเด็กๆนะคะสำหรับมื้อแรกเลย ถือว่าใช้ได้นะคะ ให้3ผ่านค่ะ มาเลยค่ะ ยาวๆมาเลยค่ะ
ที่อิงทำที่บ้านไข่ดาวอะไรอร่อยกว่า
ขออนุญาตนะคะ คนที่บ้านสัก 2-3 วันนะคะ ที่นี่อร่อยกว่าค่ะ เราต้องยอที่นี่ไว้ก่อนนะคะ และตรงนี้นะคะเนตรนารีกองที่2ตรงนี้นะคะ เมื่อตะกี้กองแรกเนี่ยจะเป็นการฝึกแถวแบบนั่งนะคะ มาถึงตรงนี้จะเป็นการยืนแถวนะคะ ระเบียบแถว นะคะ การฝึก โดยครูฝึกจากค่ายอภัยบริรักษ์เหมือนกันนะคะ ซึ่งการฝึกของเราก็ มีความเข้มข้นนะคะ ซึ่งครูฝึกนะคะที่ค่ายอภัยบริรักษ์เนี่ยก็มากด้วยฝีมือนะคะ ความรู้นะคะ การฝึกของเราเข้มข้นมากค่ะ ลูกๆนะคะ นักเรียนของเราเนี่ย ถือว่าได้ประสบการณ์เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ และการฝึกชัดเจนแน่นค่ะ
สันมือให้ชี้ไปข้างหน้าจากนั้นเอายกไว้
วันนี้นะคะแน่นอนว่าเด็กๆได้
ฝ่ามือนั่นแหละฝ่ามือดำ
วินัยนะคะ นี่คือการฝึกวินัยการฝึกระเบียบแถวต่างๆนะคะ ทั้งแบบนั่งแบบยืนนะคะ วันนี้ลูกๆนักเรียนของเรานะคะ ก็ได้ออกมา เรียนรู้ประสบการณ์นะคะ นอกห้องเรียนนะคะ ถือว่าเป็นการ ได้ประสบการณ์ตรงไปด้วยนะคะ ท่านผู้ปกครอง ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ ตอนนี้ภาพนะคะ การบรรยากาศณ ค่ายอภัยบริรักษ์นะคะ ที่จังหวัดพัทลุงนะคะ ตอนนี้เด็กๆกำลังเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับ วินัยเกี่ยวกับระเบียบแถวค่ะ บอกแล้วความรู้เนี่ยที่ได้ไปแน่นนะคะ ประสบการณ์เนี่ย แน่นปึ๊กเลยค่ะ
ให้มือลง เอา มือลง
ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งสนุกสนาน นะคะ มีบ้างนะคะที่หลงจังหวะนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ลูกเสืออีกหนึ่งกองนะคะ เราตามไปดูกันเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับการฝึกระเบียบแถวนะครับ ของลูกเสือนะครับ บุคคลท่ามือเปล่าก็คือไม่มีอาวุธนะครับ ซ้ายหันขวาหันนะครับที่ถูกต้องทำกันอย่างไรนะครับโดยทางผู้กำกับจะได้ฝึกลูกเสือของเรานะครับซึ่งเป็นลูกเสือที่ได้แบ่งไว้นะครับตรงนี้แบ่งเป็นกองย่อยๆนะครับ3กองนะครับเพื่อให้เห็นพัฒนาการของทั้ง3กองว่ามีความเหมือนและมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ก็ทุกคนทำได้ดีนะครับ ทุกคนก็จะมีนะครับขวด พลาสติกนะครับในการเติมน้ำนะครับซึ่งทางค่ายก็ได้ให้ลูกเสือนะครับทุกคนนะครับเตรียมขวดมาคนละ1ใบนะครับเพื่อเติมน้ำซึ่งเรามีจุดบริการเติมน้ำไว้ตลอดเวลานะครับที่พี่น้องลูกเสือต้องการก็ไปเติมน้ำได้นะครับขวดนี้ใช้ตลอดนะครับในการอยู่ค่ายนี้นะครับก็ถือเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับไม่เป็นขยะนะครับให้กับค่ายทหารแห่งนี้นะครับ ดูเข้มแข็งนะครับแต่ละคนดูเข้มแข็งแล้วก็ทำกันแบบพร้อมเพรียงนะครับ
ขวา ลืมแล้วลืมแล้วยังไงปลายเท้า ขวา
อันนี้เป็นลูกเสือของป.6 นะครับ แล้วก็ป.5 นะครับปนกันนะครับเราแบ่งเป็น3กองย่อยนะครับอยู่ ในฐานนี้นะครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ ก็ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นฝั่ง
ยัง
ของ
ขวา
ลูกเสือ ฝั่งนี้บ้างนะครับ เป็นลูกเสือป.5 นะครับ
เท้าซ้ายเหยียบตึงเท้าซ้ายเหยียบตึงปลายเท้าจิกพื้นไว้ส้นเท้าเปิดเล็กน้อยมือ
ในภาคบ่ายวันนี้ครับเราให้พี่น้องเสือของเราได้แต่ง กายด้วยชุด ลำลองนะครับซึ่งก็ใช้ชุด พละศึกษานะครับในการทำกิจกรรมนะครับเพื่อความสะดวก นะครับในการเข้าฐานต่างๆ
เอาไป นับ ขวา เท้าปลายเท้า
คอยมั่นใจนะครับในการที่นำลูกหลานของท่านมาอยู่ที่ค่ายอย่างนี้นะครับทุกคนเรียนรู้นะครับในการทำกิจกรรมอย่างมีความสุขนะครับกับการเข้าฐานต่างๆทุกกิจกรรมนะครับอยู่ในห้วงเวลาที่ตารางการปฏิบัติกิจกรรมทั้งหมดนะครับ
ต่อไปเดี๋ยวครูให้พวกเรา นับด้วยปฏิบัติเสร็จปุ๊บนับเลย1 2 1 2 3ต่อไปขวา ยังบอกสั่งว่าหันเลยขวา
มาดูกองย่อยต่อไปนะครับ
เท้าไปเท้า
ว่าทำได้ดีขนาดไหน
ขวา ปฏิบัติแล้วก็นับ
ก็เรียบร้อยนะครับนะครับด้านหลังครับทั้ง3กองย่อยเราแบ่งกันนะครับให้ได้ทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันซึ่งเป็นการฝึกวินัยนะครับให้กับลูกเสือเนตรนารีของเรานะครับทั้งเดินมาเมื่อกี้ทั้งหมด4ฐานนะครับแต่ฐานนี้แบ่งเป็น3ย่อย3กองย่อยนะครับเพื่อง่ายในการฝึกนะครับก็ฝากผู้ปกครองนะครับก็สามารถติดตามกดไลค์กดแชร์ทางเพจวัชวดได้ตลอดนะครับจะมีการไลฟ์สดนะครับแล้วก็ติดตามบรรยากาศแบบนี้ได้ตลอดนะครับหลังจากนี้กิจกรรมนี้เสร็จปุ๊บก็จะ ไปสู่กิจกรรมการเดินทางไกลนะครับเดินทางไกลซึ่งก็จะเป็น EP ที่4นะครับก็จะติดตามรับชมกันนะครับ ช่วงนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
เท้าจีกปลายเท้าจีก
ดูนักเรียนก่อนนะครับว่าเขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้างในช่วงนี้ครับ
หนึ่ง เท้า เท้าเรา หนึ่ง หนึ่งได้ นับ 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 ต่อไปนะเอาเท้าซ้ายไปชิดนะ
วันนี้อากาศดีนะครับที่นี่จะไม่ร้อนนะครับ
โอเคต่อไปเป็นขวา
มีเมฆครึ้มฝนไม่ตกนะครับแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะครับก็ถือเป็น
เหลือ
ความโชคดีของลูกเสือเนตรนารีของในมัชวดนะครับที่มาเข้าค่ายแล้ววันนี้นะครับอากาศเป็นใจมากนะครับ
ขวา
ทุกคนแข็งแรงนะครับไม่มีใคร เป็นลมแม้แต่คนเดียวนะครับตั้งแต่พิธีเปิดมาแต่ตอนเช้า
ต่อไปแบบเปิดจังหวะไปเลยต่อไปแบบเปิดจังหวะ1 2 1 2ต่อเนื่องไปเลยตั้ง ลูกเสือ ขวา
ค่ะและนี่ก็เป็นความเข้มแข็งนะคะ ความพร้อมเพรียงนะคะได้ซึ่งวินัยนะคะได้ระเบียบแถวนะคะ ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะในส่วนตรงนี้เนี่ยต้องกดไลค์แบบมารัวๆเลยค่ะ
จังหวะ
ขอกดไลค์กดใจมาเลยค่ะกดแชร์ด้วยนะคะ
ซ้าย เลยลืมแล้วปลายเท้ายังไงซ้าย
เดี๋ยวเรา กลับมุก ไปที่เนตรนารีกันดูอีกสิคะว่าจะเข้มข้นขนาดไหนตามมาเลยค่ะ
จังหวะแรก นับ เอาไป ไป
มาเลยค่ะ คืนนี้นะคะท่านผู้ปกครองนะคะสบายหายห่วงได้เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเหมือนเนตรนารีก็จะมีครูนะคะทีมผู้หญิงเนี่ยจะมาอยู่กินนอนนะคะอยู่กับลูกๆนักเรียนเนี่ยคือตลอดนะคะมีการประกบอยู่ตลอดแม้กระทั่งว่าตอนเรียนแบบนี้เราก็เดินประกบนะคะ ความเข้มแข็งของเนตรนารีนะคะลูกๆเนตรนารีเนี่ยก็ไม่แพ้กันกับลูกเสือที่ผ่านมาเมื่อตะกี้นะคะ เสียงดังฟังชัดนะคะ ระเบียบแถวนี้คือได้แน่นอนนะคะ
ต่อไป จังหวะที่นับสองให้ ลากรุ่นเท้าไปคิดก่อนแล้วค่อยนับ
บอกแล้วว่าแน่นมากนะคะ นี่คือประสบการณ์นะคะที่เรา ได้รับตรงๆนะคะ
ต่อไป เดี๋ยวคำสั่งต่อไปคือรู้จักให้เปิดขั้นตอน ขั้นตอนคือ ให้ต่อเนื่องไปเลยแล้วก็นับดังๆดู ไป หัน หนึ่ง เข้าใจไหม อ๋อ
ความเข้มแข็งความพร้อมเพรียงนะคะความมีระเบียบวินัยของลูกๆนักเรียนนะคะถือว่าสุดยอดค่ะ
เว้นจังหวะด้วยหนึ่งสอง สั้นๆนวลๆหนึ่งสอง เอาเปิดขั้นตอนไปเลยไปหัน ไปหัน
จังหวะคือต้องเป๊ะนะคะ
อ๋อจ้าขวาหัน ขวาหันก็เหมือนกับซ้ายหันนั่นแหละ แต่อย่ามึน มือซ้ายรู้ไหมมือซ้ายอยู่ข้างไหน ไม่ใช่อยู่ข้างขวานะ เอา
เราออกนอกสถานที่มาแล้วนะคะเราต้องให้ได้นะคะ
ขั้นตอนไว้ก่อนครูขอดูขั้นตอนนับดังๆ
ในสิ่งที่ ประสบการณ์นะคะได้กลับไปแก่กับลูกๆนักเรียนของ
ตรงๆเร็ว
บ้านชะอวดของเรานะคะ
เอาปิดขั้นตอนนะ ปิดขั้นตอนทุกคนรับทราบครูได้ยินกันหมดนะ เอามองลง ขวาหัน อย่าเอาค้างไว้จังหวะที่หนึ่งก่อนค้างไว้ค้างไว้ ค้างไว้ก่อน เอาต่อไป อย่านับแบบเหมือนรถไฟเป็นแถว
บรรยากาศตอนนี้นะคะ อากาศเนี่ยกำลังดีเลยนะคะ ฝนก็ไม่ตกนะคะ ร้อนก็ไม่ร้อน ถือว่าแม้แต่อากาศก็ยังเป็นใจให้กับ ลูกๆนักเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านชะอวดของเราในการมาทำกิจกรรมค่ายลูกเสือเนตรนารีในช่วง3 วันนะคะ 19 20 21 วันจันทร์ถึงวันพุธ ถือว่าสุดยอดค่ะ ผ่าน
ฟังคำสั่งด้วยแต่กูบอกว่า นับไหมเมื่อกี้ เอา ฟังอันหน้าไปยังไงอ๋ออันหน้า
บรรยากาศแบบนี้นะคะ ไม่ร้อนนะคะ เอื้อให้กับ ลูกๆนักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้กันอย่างเต็มที่นะคะ
ฟังเราต้องฟังด้วย ปิดขั้นตอนไว้ก่อน มองตรง
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกนะคะ
ถ้าตรงเราต้องยืนตรงๆนิ่งๆปิดขั้นตอนไว้ก่อน ขวา
มาค่ะ เราไปต่อกันดีกว่าค่ะ ตามกูยิงมาเลยค่ะ อากาศไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ถูกล้อมรอบไปด้วยท่ามกลางต้นไม้นะคะ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ เอื้อให้กับลูกๆเนี่ยได้เรียนรู้ได้อย่างเต็มที่นะคะ ลูกๆจะได้เก็บประสบการณ์กันอย่างเต็มที่เลยนะคะ บอกแล้วเรามาทั้งทีเราต้องได้เต็มร้อยนะคะ แล้วเราจะต้องเอากลับไปให้ได้มากกว่า 100% ค่ะ มาในส่วนของห้องน้ำนะคะ ที่นี่คือ ความสะอาดนะคะ ความปลอดภัยเนี่ยถือว่า ถ้าในระดับโรงแรม 5 ดาว อันนี้ให้ 4 ดาวค่ะ ถือว่าผ่านนะคะ 4 ดาว ท่านผู้ปกครองนะคะ สบายใจหายห่วงได้เลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ถือว่าตรงนี้ก็ ลูกๆนะคะกำลังเรียนรู้อยู่เข้มข้นกันเลยทีเดียวนะคะ บอกแล้วว่า เรามาข้างนอกแล้ว เราต้องให้ได้กลับไปนะคะ 100% นะคะ ค่ะ ท่านผู้ปกครองดูกันเอาเองนะคะ
ยืนนิ่งๆครูก็ถ่ายวิดีโอดูพวกเราอยู่เวลาฝึกยืนนิ่งๆ
และตรง
ทั้งหมดนะครับ
นี้ก็เป็น บรรยากาศนะคะ การฝึกระเบียบแถวนะคะของลูกๆทั้งลูกเสือแล้วก็เนตรนารีนะคะ
ต่อไปกับหลังหันนะครับหันทิศทางคนข้าม180 องศา ให้ปิดขั้นตอนไว้ก่อนดูทุกคนหันหน้ามาดูผมบอกพวกเรา อยู่ใต้ตรงหันหน้ามานี่ผมบอกกลับหลังหันให้ปิดจังหวะไว้ก่อนดูแบบนี้ครับกลับหลังหัน เนี่ยจังหวะเนี้ยเตะเพื่อไปยั้งตัวเตะเท้าซ้ายไปด้านข้างเพื่อยั้งตัวดูไหมนะ เดี๋ยวดูทุกคนทำไม่ถูกอีกเดี๋ยวดูกลับหลังหัน
นะคะความเข้มข้นเนี่ย พลาดไม่ได้แม้แต่
ให้ครั้งจังหวะที่หนึ่ง
จุดเดียวนะคะ
ที่ท่านเอา
ครูฝึกก็อยากให้เราเนี่ย ได้ความถูกต้องนะคะความเป็นระเบียบและความเป็นวินัยกันจริงๆค่ะ ไปค่ะเหลืออีกหนึ่งกองมาเลยค่ะ ตามมาค่ะ บรรยากาศแบบนี้นะคะจะให้ครูอิงไลฟ์สดทั้งวันเนี่ยคือว่า สุดยอดนะคะแต่ว่าสงสาร ทีมงานศูนย์ไฮเทคด้วยนะคะ ไปต่อค่ะ วันนี้เราบอกแล้วบรรยากาศนะคะสบายๆร่มรื่นนะคะ
นะมันจะล้ม
นี่เลยค่ะ
ถ้าเราไม่นำเท้าซ้ายไปยังตัวเนี่ยมันจะล้มเอาดูครั้งนะ
ตอนนี้ เข้มข้น ด้วย
เนี่ยกับหลัง
ทักษะและประสบการณ์ทั้งนั้นเลยนะคะ
นะเพราะฉะนั้นให้เอาเท้าซ้ายไปยังตัวเอาดู กับหลังหัน หนึ่งเอาเท้าซ้ายไปยังตัวด้านข้าง นะเราจะไม่ล้ม นะเดี๋ยวเริ่มมายึดนับสอง มีใครไม่เข้าใจไหมที่ครูอธิบายมีไหม ไม่มีนะ เดี๋ยวลองปฏิบัติดูทั้งหมดลุก
ตอนนี้นะคะ ลูกๆนะคะของเราก็จะได้ฝึกปฏิบัติด้วยตัวเองนะคะ
ต้นซ้ายชิด
เรียนรู้จากครูฝึกแล้ว
ซ้ายประมาณ
เราก็ต้อง ฝึกด้วยตนเองนะคะ
แต่บริเวณตะเกียบกางเกงนิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ยระหว่างนิ้วชี้นิ้วกลางแต่บริเวณตะเกียบกางเกง สายตามองด้าน
อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะคะ ในช่วงนี้เรากำลังรับสมัครนักเรียนนะคะในระดับชั้นป.1 นะคะ
ซ้าย
ซึ่งของโรงเรียนบ้านชะอวดเองเนี่ยก็มีทั้งหลักสูตร
เอาเหนือ
MEP นะคะ Mini English Program และก็ห้องเรียน ทั่วไปนะคะ ซึ่งในทุกวันเนี่ยวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลาทำการนะคะ ท่านผู้ปกครองนะคะ
ต่อไป
สามารถนำ บุตรหลานของท่านนะคะมาสมัครได้นะคะอนุบาลตอนนี้เราก็ กำลังรับสมัครอยู่นะคะ
เอาแล้วที่ตรง
ทางฝั่งอนุบาลนะคะก็สามารถที่จะไปสมัครได้ที่
ขวา หัน
ฝั่งห้องเรียนอนุบาลนะคะในส่วนของป
ต่อไปกับหลังหันหันทางไหน
.1 ห้องเรียน MEP นะคะก็สามารถ เดินไปสมัครได้ที่อาคารสีชมพูนะคะฝั่ง MEP นะคะตั้งแต่วันที่ 21 นะคะกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะเบิกฤกษ์วันพุธนี้นะคะฤกษ์ดีขอไม่มากนะคะ30 คนนะคะ วันแรกครูอิงขอ30 คนนะคะแล้วก็ป.1 ทั่วไปนะคะ ใครที่กลัวว่าจะสมัครไม่ทันจะมาก่อนวันที่ 21 นี้เราก็รับค่ะเรารับกันที่อาคารป.1 ได้เลยนะคะเรารับตลอดค่ะลูกๆ นักเรียนของเรานะคะบอกแล้วกิจกรรมของโรงเรียนบ้านชะอวดของเรานะคะ
แล้วยกมือค้างไว้ยกมือขวา
แน่นนะคะแล้วลูกๆเนี่ยได้ประสบการณ์
ตา ไม่ต้อง
อย่าง
อะไรทั้งสิ้น
เต็มที่นะคะ
ทั้งหมด นิ่ง
เอาละค่ะ นี่คือความเข้มข้นนะคะ ของการฝึกนะคะ ค่ายลูกเสือเนตรนารีในครั้งนี้นะคะกลับบ้านไปเนี่ยท่านผู้ปกครองจะได้อะไรนะคะลูกสาวลูกบ่าวนะคะที่เต็มไปด้วยความรู้และประสบการณ์นะคะสุดยอดกันทุกคนเลยนะคะ
เดี๋ยวปฏิบัติอีกครั้งหนึ่ง
เราต้อง 100% หรือเราต้องเอาไป100 กว่านะคะ
ตอนเช้านะเวลาเจอครูผู้กำกับเจอครูฝึกต้องทำด้วยท่านี้ นะ ทั้งหมดเอามือลง ตรงตรง ตรงยังไงเมื่อกี้ นาทีครับพัก เดี๋ยวได้ยิงนิ่ง ตรงตรง
อย่าลืมกันนะคะแล้วรีบมาสมัครกันเยอะๆนะคะ สำหรับ
หลังนั่ง
ทุก
ไว้นะ
โปรแกรมเลยของเรานะคะ เรารอทุกท่านอยู่นะคะโรงเรียนบ้านชะอวดของเรารอ ท่านผู้ปกครองนะคะพาลูกๆพาบุตรหลานของท่านนะคะ มาสมัครเข้าป.1 นะคะ สมัครอนุบาลด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรา ขอจบนะคะ ครูชัยคะวันนี้ EP ตรงนี้นะคะเราน่าจะฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะครูชัยสักนิดนึงค่ะ
ครับเดี๋ยวติดตามเราตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็ในภาคค่ำก็มีนะครับตลอดกันเลยทั้งวันนะครับแล้วก็ บรรยากาศลูกๆเห็นแล้วมีความสุขนะเรามีความสุขในการที่นำลูกมาออกจากโรงเรียนแล้วก็มาเจอบรรยากาศที่เป็นประสบการณ์กับลูกๆนักเรียนนะครับในบรรยากาศของการเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีปีนี้นะครับถือว่าเปิดฟ้าใหม่ให้กับบ้านชะอวดนะครับออกมานอกโรงเรียนบ้างนะครับเพื่อให้เด็กได้พบประสบการณ์ใหม่ๆใช่
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ จากที่เราเจอโควิดมานะคะแล้วก็ปีการศึกษา 2565 เนี่ยเราก็ทำกันเองปีนี้เราเปิดประสบการณ์ให้กับลูกๆนักเรียนโรงเรียนบ้านชะอวดของเราค่ะ
ครับก็ถือ
ได้มาเจอกับประสบการณ์ด้วยตัวเองข้างนอกนะคะนอกสถานที่ค่ะ
ครับ ก็เป็นวิสัยทัศน์ของการบริหารโรงเรียนมัชฌวดนะครับอย่าลืมนะครับสมัครเยอะๆนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งของมัชฌวดเรานะครับตลอดในปีการศึกษา 67 กับเรามัชฌวดนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราพักสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกับ EP ที่ 4 นะครับในกิจกรรมเดินทางไกลครับ ตอนนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ